จังหวัดชัยภูมิ มอดไม้เริ่มรุกหนักลอบเผาป่าภูแลนคาได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างต่อเนื่อง วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ขณะที่จังหวัดชัยภูมิ สถานการณ์ไฟป่าปีนี้เริ่มเกิดขึ้น และสร้างความเสียหายให้กับพื้นป่าเป็นวงกว้าง นับพันไร่แล้วในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะป่าบนเทือกเขาภูแลนคา ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำลำประทาว ที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูแลนคา ซึ่งรอยต่อในอีกหลายอำเภอของเขตอำเภอแก้งคร้อ อำเภอเมือง อำเภอหนองบัวแดง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ และอำเภอภูเขียวของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเริ่มมีกลุ่มขบวนการมอดไม้ลักลอบเข้ามาตัดไม้พยุงในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งมีการลอบวางเผาป่าเพื่อล่าสัตว์กันเป็นจำนวนมากในขณะนี้ ซึ่งสร้างความเสียหายกับพื้นป่าบนเทือกเขาภูแลนคามาอย่างต่อเนื่องแล้วนับหลายพันไร่ ซึ่งสถานการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้นกว่าทุกปี โดยด้านนายชูศักดิ์ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ได้มีการสั่งกำชับไปยังผู้นำชุมชน ทุกพื้นที่ใน สิบหก อำเภอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย หมู่บ้าน ให้มีการสนธิกำลัง ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจ จัดเวรยามช่วยกันเข้มงวด ตรวจสอบการเข้ามาบุกทำลายป่าไม้ในพื้นที่ให้มากขึ้นด้วย ซึ่งจะใช้มาตรการการจับดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดตามกฎหมายที่มีโทษหนักรุนแรงให้ถึงที่สุดในทุกพื้นที่ทันทีจากนี้ไป โดยเฉพาะการลอบเผาป่าที่มีการกระทำวางเพลิงเผาป่าของกลุ่มขบวนการมอดไม้เหล่านี้ โดยมีการใช้ธูปจุดวางไว้ตามจุดต่างๆไปทั่ว ในแต่ละครั้งหลายสิบจุด เพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าติดตามดำเนินการจับกุมได้ทัน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องแยกย้ายกำลังช่วยกันดับไฟป่าก่อนให้ได้หลายจุดพร้อมกัน ทำให้ยากต่อการไล่ติดตาม จับกุมผู้ที่เข้ามาลักลอบเผาป่าในแต่ละครั้งในแต่ละจุดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ได้ยากมากขึ้นด้วย